สระอะ
สระอะ
สระอา
สระอา
สระอิ
สระอี
สระอึ สระอือ
สระอุ สระอู
สระเอะ
สระเอ
สระแอะ
สระแอ
สระโอ
สระโอ
สระอ
สระอ
สระอัว
สระ
อัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระ สระเออ สระเออ สระอำ
สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา
รึ รือ ลึ ลือ วรรณยุกต์
อันนี้
ก็วรรณยุกต์ ไม้เอก
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
ไม้ไต่คู้ ไม้หันอากาศ การันต์
การันต์ ไออันนั้นมัน
เลขไทย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
สต็อป